อยากให้เธอเป็นเทียนเล่มน้อยที่ส่องแสงสู่หนทางมืดมน
หลายคนคงคุ้นหูกับบทเพลงในตำนานอย่างเพลงเทียน นี่คือผลงานจากวงดนตรีนักศึกษาแพทย์เชียงใหม่รุ่นที่ 17 ซึ่งรวมตัวกัน 9 คนใช้ชื่อวงว่านฤคหิตครับ ชื่อที่หมายถึงความบริสุทธิ์เหมือนหยาดน้ำค้างบนยอดหญ้ายามเช้า ย้อนไปราวครึ่งศตวรรษ วงโฟล์คซองนฤคหิตถือกำเนิดขึ้น บทเพลงของพวกเขาสะท้อนชีวิตและสังคม โดยเฉพาะหลังเหตุการณ์ 6 ตุลาคม 2519 ทั้งในเรื่องสิทธิเสรีภาพ ความเหลื่อมล้ำ ความยากจน และการทำลายธรรมชาติ แม้สมาชิกจะแยกย้ายไปเป็นแพทย์ แต่ทุกครั้งที่ได้กลับมารวมตัวกัน บทเพลงก็คงยังตราตรึงใจ หนึ่งในผลงานสำคัญคืออัลบั้มพรุ่งนี้ที่อัดเสียงกันเองอย่างเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยพลังแห่งความจริงใจ ดนตรีของนฤคหิตไม่ใช่เป็นเพียงเพื่อความไพเราะครับ แต่ยังเป็นพลังใจ เป็นความหวัง และเป็นกระจกสะท้อนสังคมที่ยังคงร่วมสมัย แม้เวลาจะผ่านไปกว่า 40 ปีก็ตามครับ และเช่นเดียวกับบทสรุปของเพลงเทียน เสียงเพลงของนฤคหิตยังคงส่องสว่างตราบจนนิรันดรครับ
เทียนสว่างไสวอยู่ในใจผู้คนตราบจนนิรันดร